โอเคครับก็กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะผมวันนี้นะฮะมีโอกาสที่ผมจะมารีวิวเมาส์หนึ่งตัวนะครับทุกคนก็ที่ผมถืออยู่ตอนนี้ก็จะมีแต่เจ้า Viper VT Pro นะครับแล้วก็ G Pro Super Light นะครับซึ่งเป็นเมาส์เรือธง2ยี่ห้อนะครับแต่วันนี้ครับผมได้โอกาสมาน่าจะตามชื่อคลิปเลยนะครับผม <laughs> เดี๋ยวผมก็ต้องตั้งชื่อคลิปอยู่ดีเนาะเป็นเจ้าเมาส์ <coughs> DeathAdder Hyper Speed นะครับของ Viper ตัวใหม่นะครับเพื่อนนี่เพิ่งเปิดตัวเมื่อเดือนมิถุนายนนะครับเดือน6นะครับใครที่ดูคลิปอยู่ถ้าไวๆนี้เนาะก็อาจจะเห็นเพิ่งคลิปเพิ่งเปิดตัวนะครับจริงๆแล้วผมต้องบอกนะครับทุกคนเมาส์ Razer นะครับที่จะเขียนคำว่า Hyper Speed ตรงนี้ปกติแล้วจะเป็นเมาส์ใส่ถ่านนะทุกคนแต่ว่า DeathAdder VT ตัวนี้ครับทุกคนเป็นเมาส์ชาร์จนะครับไม่ใช่เมาส์ใส่ถ่านนะครับจริงๆ ในกลุ่มของต่างประเทศมีหลายคนพูดเลยนะว่าเอ้ยตั้งชื่อผิดหรือเปล่าแบบฝ่ายการตลาดไม่อยากขายของหรือเปล่าเนี่ยคือมีการคุยกันด้วยนะจี้มากนะทุกคนมาเป็นเดี๋ยวเข้าไปดูนะครับเดี๋ยวผมจะ unbox ให้เพื่อนได้ดูนะครับว่าในกล่องมันมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ วัสดุหลักๆ แล้วก็ key หลักๆพวกอะไรสวิตช์ต่างๆ มีอะไรบ้างทุกคนผมเหมือนที่ผมบอกนะครับเพื่อนทุกคนผมเป็นแค่คนที่เข้ามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูเฉยๆนะเพราะว่าผมก็เพิ่งจะมาได้รีวิวมาแล้วก็ทุกตัวที่ซื้อมานี่ใช้เงินตัวเองซื้อนะครับผมวิธี unbox ก็ไม่มีอะไรมากครับข้างหลังก็จะเขียน ใช้สวิตช์ของ Razer Optical Gen 3 นะครับซึ่งเป็นตัวเดียวกับที่ใช้กับ Razer VT Pro เลยครับสวิตช์ตัวเดียวกันเลยครับทุกคนแต่ราคาต่างกันโคตรเยอะเลยฮะ <laughs> จริงๆนะแล้วก็ตัวนี้มีน้ำหนัก 55 กรัมนะครับน้ำหนักเขาจะน้อยกว่าเจ้าตัว DeathAdder VT Pro เนาะ DeathAdder VT Pro ประมาณ 63.4 กรัมน้ำหนักจะประมาณ G Pro Super Light ครับน้ำหนักเขาจะอยู่ที่ประมาณเจ้าRazer VT Pro เหมือนกันคือน้ำหนักอะไล่กันเลยเว้ยทุกคนต่างกันที่shape อย่างเดียวนะครับรวมถึงเป็นDeathAdder เนาะจะเป็นทรงของ ergonomic style นะครับแล้วก็ Razer High Speed ครับทุกคนไม่รอช้าแกะเลยครับมา unbox กันนะทุกคนก็ คืออันเนี้ยมาเป็นอุปกรณ์ Razer ชิ้นที่ 2 ของผมที่ผมซื้อมานะครับทุกคนต้องบอกก่อนนะครับว่าไอตัว VT Pro กับลักษณะการแกะกล่องอ่ะมันไม่เหมือนกับเจ้า DeathAdder VT Pro เว้ย พอแกะมามันก็จะเป็นกล่องกระดาษแบบนี้ครับเพื่อนๆแล้วก็เนี่ยครับทำการเปิดกล่องกระดาษออกมานะครับทุกคนอ๋อผมลืมไปครับวิธีเปิดเราต้องเปิดข้างล่างก่อนนะฮะเนี่ยเขาจะมีเขียนอยู่ครับทุกคนตอนแรกผมแกะไม่ได้นะผมก็งงอยู่ครับแกะมาข้างล่างก่อนนะฮะ อ่ะแกะไม่ออกสบายแล้วฮะ <laughs> นี่คือลอง test ให้เพื่อนๆผมพร้อมดูพร้อมกันเลยนะครับทุกคน แต่ว่าอาจจะไม่ได้เข้าไปดูในโปรแกรมอะไรมากมายนะ แต่ว่าผมอาจจะมีsoft ๆเขียนมีเข้าไปอัดใน OBS ให้ดูบ้างแล้วกันครับ เพราะว่าตัวโปรแกรม Razer เพิ่งจะมีอัปเดตตัวล่าสุดมานะครับ ในเรื่องของตัวความเร็วตัว curve อะไรพวกเนี้ยแต่ผมยังไม่ได้ลองใช้นะ พูดตอนนี้อาจจะไม่เห็นภาพไปดูไปเรื่อยก่อนนะครับทุกคนก็เปิดมาหน้านี้ครับจะเขียนว่าอ๋อขอบคุณนะ for the pro ก็ประธานบริษัทพิมพ์เขียนอะไรมาก็ไม่รู้นะฮะแล้วก็เปิดมาก็จะเป็นพระเอกของเราครับผมทุกคนเจ้า Razer DeathAdder VT V VT VT Hyper Speed ชื่อแม่งสะกดโคตรยากเลยฮะ <laughs> ก็เดี๋ยวผมวางยังไงดี วางอย่างนี้ก่อนแล้วกันครับ อาจจะขวางอาจจะบังเจ้าพระเอกของเราข้างหลังเราด้วยนะครับทุกคนก็วัสดุที่ได้นะครับ ก็จะเป็น dongle นะครับ ถ้าผมดูไม่ผิดน่าจะเป็นแค่dongle 1K นะ น่าจะเป็นแค่ dongle 1K นะครับ ผมไม่แน่ใจนะว่าเขาใช้คู่กับตัว 4K ข้างหลัง เอ้ย 8K ข้างหลังได้ไหมครับ อันนี้ยังไม่ได้ลองนะทุกคนเหมือนที่ผมบอกนะครับ ผมก็เพิ่งจะแกะไม่ได้ดูเห็นไหมยังไม่ได้แกะอะไรเลยนะครับทุกคนก็ข้างหลังก็เป็นส่วนต่อของ Type C นะครับและด้านหน้าก็เป็นตัว Hyper Speed ของ Razer ครับเขาแถมมาผมคิดว่าน่าจะเป็น dongle 1K นะ แล้วก็วางไปก่อนครับ ตัวนี้ครับก็จะเป็นสาย ตัวนี้ผมได้ดูผ่านๆแล้วครับทุกคนสายจะเป็นสายสายยางนะครับผมไม่ใช่สายถักนะไม่ใช่สายผ้าสายถักนะ เป็นสายยางธรรมดาครับเนี่ยสายยางธรรมดาธรรมดาธรรมดาเลยครับทุกคนก็พอเข้าใจได้ครับเพราะว่าเจ้า DeathAdder V3 Pro มันเป็นตัวท็อปเนาะตัวนี้มันเป็นตัว Hyper Speed ราคามันจะต่ำลงมาหน่อยนะครับทุกคนก็อาจจะโดนตัดพวก เนี่ยครับตัดพวกเขาเรียกว่าฟีเจอร์ทิ้งบ้าง เพราะว่าตัวต้องบอกก่อนว่า <coughs> ตัว DPI ที่เขาปรับได้สูงสุดอ่ะมันอยู่ที่ 26,000 26,000 ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าข้อมูลผมไม่เพี้ยนนะครับทุกคนมันน่าจะอยู่ที่เซนเซอร์ 3395 ถ้าผมจำไม่ผิดนะเออเพราะว่า 3950 ตัวล่าสุดอ่ะมันจะปรับได้ที่ 30,000 DPI แล้ว 26,000 น่าจะอยู่ประมาณตัวของ Superlight ครับที่อยู่ประมาณ 26,000 คือไล่ๆกันไล่ๆกันเลยกับตัว Hero 25K ผมว่าน่าจะไล่ๆกันนะ อันนี้คือความคิดผมนะทุกคน ใครมีข้อมูลที่ถูกต้องก็อัปเดตกันได้นะครับ ก็มีสายครับ สายฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเดี๋ยวแกะให้ดูครับทุกคน ก็เป็น Type C นะครับผมเสียบเข้ากับตัว dongle นะครับ แล้วก็ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตัวของUSB นะครับ ก็จะมีสีเขียวมาด้วยนะครับ เสียบเข้ากับตัว dongle ไม่ใช่ dongle เสียบเข้าคอมพิวเตอร์USB Type A ครับ โอเค อุปกรณ์ในกล่องก็มีแค่นี้ครับทุกคน หมดแล้ว แล้วก็เป็นเมาส์ครับพระเอกของเรา Razer ครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าคือผมอะเป็นคนที่unbox เจ้า Razer V3 Pro มาด้วยเว้ย คือกล่องอะแม่งเหมือนกล่องแม่งคนละแบบไปเลยทุกคน ก็ตามสภาพครับอ่ะเดี๋ยวแกะนี่ออกก่อน เนี่ยยังไม่ได้แกะยังไม่ได้อะไรเลยครับทุกคนแบบสดๆเลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวนะฮะ อ่ะขอแกะก่อนเฮ้ยผมเพิ่งเห็นนะครับว่าเขาไม่ให้ grip tape มาด้วยนะ ปกติเขาจะให้ grip มานะครับ แต่ว่ารอบนี้เขาไม่ให้ grip tape ไม่ให้ grip tape feet อะเข้าใจได้ทุกคนเพราะว่าเมาส์เรือธงส่วนใหญ่จะไม่แถม feet อยู่แล้วนะครับ แต่ว่า grip tape ไม่ให้มาด้วยนี่แปลกๆนะฮะเออเพิ่งเห็นนะฮะเพราะว่าเขาคงมั่นใจแหละมั้งครับทุกคนว่าเมาส์เขาน่าจะเป็นเมาส์ที่จับถนัดหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมคิดไปเองหรือเปล่านะเดี๋ยวผมแปะนี่ขึ้นไปก่อนครับ อ่ะ DeathAdder V3 High Speed ทุกคนจะเห็นนะครับว่าเนี่ยครับ shape ก็คือจะเป็นเมาส์ทรง ergo นะครับ ergonomic นะฮะ ก็จะเป็นส่วนของ ไอ้ด้านนิ้วซ้ายครับทรงมือขวาครับทุกคนจะสูงกว่าด้านซ้ายนะครับ ถ้าเทียบกับเจ้าตัว V3 Pro นะครับทุกคน V3 Pro มันจะเป็นเมาส์ทรง standard เนาะ มันก็จะเรียบเสมอทั้งสองด้านนะครับ ดูจาก shape ด้านข้างนะครับทุกคนก็ไม่ได้ต่างมากมายครับ ตรงนี้ตรง shape ผมคิดว่าทุกคนดูใน Elo Shape มันจะง่ายกว่า แต่ดูทางฝั่งนี้จะเห็นเลยครับว่าไอตัวปุ่มอาจจะแตกต่างกันครับ เพราะว่าเป็นเมาส์ทรง ergo นะครับ ergonomic นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ครับ คือถ้าให้ผมเทียบนะ ทรง <laughs> เพิ่งเห็นว่ากล้องมันสูงไป ถ้าให้ผมเทียบนะผมคิดว่า V3 Pro น่าจะมีความยาวกว่าพอสมควรนะครับ สูงกว่าเจ้า DeathAdder นะ เพราะว่าตัว DeathAdder V3 Pro ครับทุกคน เอ้ยตัว DeathAdder V3 Hyper Speed โอ้ยชื่อแม่งสะกดโคตรยากเลย ชื่อโคตรยาวเลยเออ DeathAdder Hyper Speed มันเป็น Hyper Speed รุ่นแรกเลยนะ ที่ใช้คำว่าไม่ต้องใส่ถ่านทุกคน เพราะว่าปกติแล้ว อุปกรณ์ของ Razer ครับเขาต้องใส่ถ่านนะตัว Hyper Speed ทุกคนแล้วก็ผมบอกก่อนเลยนะครับทุกคนเท่าที่ผมดู shape อะนะทรงมันอะคล้ายๆกับเจ้าตัวรามสุตอนเลยครับรามสุตอนที่มีรุ่นที่เป็น X Fnatic ที่เป็นสีส้มๆอะครับที่ใครใครเคยเห็นจะรู้นะครับทุกคนแล้วก็ shape ด้านตรงกลางก็จะดูนี่เท่าที่ผมจับแบบมือผมน่าจะไซส์ประมาณ 19 10 18 19เนาะ18 19 ก็ประมาณอุ้งมือพอดีเลยครับทุกคนแต่ว่าผมไปอ่านใน Reddit หรือในข้อมูลของฝรั่งนะครับเขาบอกว่า DeathAdder ไอรุ่นของเจ้า Hyper Speed อ่ะมันไม่ค่อยเหมาะกับฝั่งบ้านของฝั่งยุโรปหรือฝั่งของบ้านฝรั่งเท่าไหร่ มันเหมาะกับฝั่งคนไทยกว่า ทุกคนไปดูง่ายๆเลยครับ ดูจากเว็บหน้าเว็บก็รู้แล้ว เพราะว่านักแข่ง e-sport ทุกคนที่เป็นสปอนเซอร์หลักของเจ้า DeathAdder VT High Speed อ่ะเป็นชาวเอเชียทั้งหมดเลยเว้ยเออแม้กระทั่งฝรั่งฝรั่งด้วยกันยังบอกเลยครับว่าเอ้ยเมาส์ตัวเนี้ยแม่งออกแบบมาเพื่อชาวเอเชียโดยเฉพาะเลยหรือเปล่าทุกคน นี่คือผมปรับจับแบบคอนะทุกคนดูดิเนี่ยเดี๋ยวผมลองเดี๋ยวนะผมต้องเคลียร์ของแล้วปะ <laughs> แป๊บนึงนะของท่วมเลยฮะแม่โอ้โหอ่ะเดี๋ยวฮะออกก่อนโอเคอ่ะก็ดู feet กันต่อครับทุกคน feet ก็เท่าที่เห็นครับ คือ DeathAdder รุ่น VT High Speed นะครับ จะได้ feet ที่เป็น feet ชิ้นใหญ่คล้ายๆกับ VT Pro แล้ว ผมคิดว่า feet ชิ้นใหญ่อะมีข้อดีคือมัน control ง่ายกว่านะ อันนี้คือส่วนตัวที่ผมชอบนะ ที่เมาส์ที่ผมใช้มาทั้งหมดส่วนใหญ่จะเป็น feet ที่เป็นแบบ feet แผ่นใหญ่ทั้งนั้นนะ G Pro Super Light เห็นปะก็เป็น feet แผ่นใหญ่ คือใครที่ใช้ความรู้สึกที่แบบว่าต้อง control ได้เยอะความรู้สึกผมนะ ผมแนะนำเป็น feet แผ่นใหญ่ดีกว่า ส่วน feet ที่เป็น feet stock ที่ติดมานะครับ feet โรงงานเดี๋ยวผมลองดูก่อนนะ ถ้าเทียบกับ VT Pro เหรอ แต่ feet VT Pro PTFE เขาเป็นออกสีเทาๆหน่อยๆนะครับทุกคน แต่ว่าเจ้าของ Hyper Speed อ่ะมันจะออกไปทางสีขาวๆหน่อยๆนะเออ พูดถึง feet เหรอ ผมว่า feet เดิมๆก็ไม่แย่นะ เออ ดีกว่า Superlight ครับ ดีกว่า Superlight เยอะเลย เออไปดูการจับครับทุกคนตามคาดครับ เมาส์ทรง ergonomic คือเมาส์ตัวเนี้ย ถ้าใครไปดู shape นะ เดี๋ยวผมจะแปะ shape ให้ดูทุกคน มันเป็น DeathAdder VT Pro Mini เว้ย จริงๆอะผมว่ามันตั้งชื่อผิดฝรั่งเขายังล้อกันเลยว่า เอ้ย DeathAdder High VT High Speed อะจริงๆ แม่งไม่ใช่ Hyper Speed เว้ย แม่งคือ DeathAdder VT Mini เพราะว่าทุกอย่างมันเหมือนกันหมดเลยครับทุกคน มันต่างแค่ว่ามันเล็กลงแค่นั้นเอง มันเล็กลงแล้วมันเพิ่งเปิดตัวมา แล้วก็จุดสำคัญที่ผมอยากให้ทุกคนดูครับ ทุกคนเห็นปุ่มM4 M5 ไหมครับ ถ้าเป็นตัว DeathAdder มันจะเป็นปุ่มที่ติดกันเนาะ พอมาเป็นรุ่น Hyper Speed มันจะแยกกันแล้วนะครับ ผมมองว่ามันเขารู้นะเขารู้ว่าจุดไหนที่เขาควรแก้ไขนะ เออแล้วดูดิ กลายเป็นว่าการคลิกมันง่ายกว่าเว้ย เออทุกคน เดี๋ยวผมลองให้ฟังเสียงคลิกครับ คลิกซ้ายครับ M1 ครับผม M2 ครับผม
คุณเคยไหมเจอปัญหา Windows หมดอายุ ไม่สามารถใช้งานได้ ซื้อของแท้ผ่านร้านค้าไอทีก็ราคาแสนแพง จะซื้อผ่านร้านค้าออนไลน์ก็กลัวโดนโกง วันนี้เราขอเสนอคีย์แฟนร้านค้าไอทีออนไลน์ ที่จะทำให้คุณสามารถเข้าถึง Windows ลิขสิทธิ์แท้ในราคาประหยัดพร้อมส่วนลดอีกมากมาย อีกทั้งยังมีสินค้าโปรแกรมแท้อีกมากมาย อาทิเช่น Microsoft Office โปรแกรมสแกนไวรัส คีย์เกมแท้ราคาถูก และโปรแกรม Utility ต่างๆ ที่ควรมีในคอมพิวเตอร์ของคุณ วันนี้เรามีโค้ดส่วนลดพิเศษสำหรับ Windows แท้และโปรแกรม Microsoft Office ส่วนลดสูงสุดถึง 50%พร้อมแล้วที่จะให้คุณเข้าไปสัมผัสถึงของแท้ลิขสิทธิ์โปรดีๆอีกเพียบ คลิกที่ปักหมุดได้เลยครับผม
แทบไม่มี post travel เลยครับทุกคน scroll ครับ โหเงียบมาก ผมชอบ scroll รุ่นหลังๆของ Razer มากเลย เงียบมาก M4 M5 ครับผม ดูดีเลยครับทุกคนดูดีเลย แล้วก็ถ้าวัดสมมาตรดูผมมองแล้วว่าเมาส์ตัวนี้ค่อนข้างจะ balance มาดีนะครับเนี่ยทุกคนดูดิ balance มาดีนะไม่มีหน้าต่ำท้ายต่ำไม่มีเลย คือไม่แน่ผมยังไม่เห็นนะ ยังไม่เห็นเขาทำการแบบแกะมาจริงๆนะเพราะว่าเมาส์มันเพิ่งเปิดตัวนะครับทุกคนยังไม่เห็นว่าภายในเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าถ้าเป็นเจ้า VT Pro ผมเคยเห็นช่องของคุณอะไรนะคุณภูยูหรืออะไรผมจำชื่อแกไม่ได้แล้วที่เป็นนักรีวิวอีกคนนะครับแกแกะออกมาดูแล้วคือ VT Pro วัสดุข้างในทำออกมาดูดีมาก แต่เจ้า Hyper Speed เนี่ยยังไม่เห็นนะครับแล้วก็ปุ่มครับตามคาดทุกคน Razer Gen ใหม่ๆครับปุ่มก็เป็นปุ่มกดค้างอย่างเดียวเลยครับเป็นปุ่มเดียวคล้ายๆกับเจ้า Viper VT Pro เลยคือเป็นปุ่มเดียว ซึ่งผมคิดว่าหลายๆคนอาจจะไม่ชอบเนาะอาจจะอยากให้มันได้ feel เหมือนประมาณเจ้า GPX มากกว่าหรือเปล่าเพราะว่า GPX มันเป็นเหมือนกับเนี่ย mechanical นะครับทุกคนก็คือสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลยไม่ต้องมากดแช่ค้างเนาะอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบทุกคนนะครับก็โดยรวมแล้วผมมองว่าเป็นเมาส์ ergonomic อีกหนึ่งตัวนะครับที่น่าจะเป็นเมาส์ที่มาแรงในกระแสในอนาคตที่จะถึงแน่นอนครับทุกคนเนี่ยถ้าเทียบกับเจ้า VT Pro นะครับแล้วก็ GPX นะโอ้โหดูดิทุกคนผมว่านะอุ้ยมันมือแน่นอนอ่ะ <laughs> เพราะเป็นเมาส์ทรง ergo หรือเปล่า คือต้องบอกก่อนว่าผมเคยใช้เจ้ารามสุตอนมาแล้วเว้ย แล้วปัญหาของรามสุตอนที่ผมเจอทุกคน อันนี้คือผมพูดโดยที่แบบผมใช้จริงๆนะ ไอ้รามสุตอนช่วงเนี้ย ช่วง hump ตรงเนี้ยมันสูงเว้ยทุกคน แล้วนิ้วซ้ายผมมาบางทีแบบ มันแล้วแต่มือคนด้วยนะ หลายคนอ่ะบอกหมดเลยว่าเฮ้ยเมาส์ตัวนี้รามสุอันนี้คือผมไม่ได้บูบี้เขานะมันเป็นประสบการณ์ส่วนตัวผมล้วนๆคือใช้มาแล้วมันติดนิ้วผมไว้ทุกคนมันติดช่วงเนี้ยมันเป็น ergo ที่ผมไม่ถนัดอ่ะทำให้ผมมาลองไปหาเจ้า Vaxee NP ดูแต่ผมว่ายังมาหาซื้อไม่ได้ แล้วก็มีโอกาสที่ผมได้ลอง Razer ดู ผมบอกนะผมรู้สึกว่า feel จับ feel คลิกอะดีกว่า Lamzu อีกอะอันนี้ความรู้สึกผมนะครับทุกคนอันนี้ผมตอบไม่ได้นะว่าอันไหนดีกว่ากันนะทุกคนจริงๆครับยังไงสุดท้ายแล้วเพื่อนๆทุกคนผมแนะนำครับลองไปจับเองลองไปดูเองจะดีที่สุดครับผมเมาส์บอกไม่ได้เลยว่า เมาส์ไหนดีกว่ากันจริงๆต่างกันมากครับทุกคนก็เนี่ยครับเทียบให้ดูกันตรงๆเลยครับสำหรับ G Pro Superlight ที่อยู่ซ้ายสุดนะครับ แล้วก็เจ้า VT High Speed นะครับ แล้วก็รวมไปถึงเจ้า VT Pro นะครับทุกคนก็ตอนนี้เจ้า VT DeathAdder VT High Speed ยังมีแค่สีดำสีเดียวนะครับ เพราะว่าเพิ่งเปิดตัวมาประมาณเดือนมิถุนาเนาะเดือนที่แล้วเอง ตอนนี้มันเพิ่งเข้าเดือน 7 ครับทุกคนก็ใครที่ได้ล็อตแรกๆมาเหมือนผมก็วันนี้ผมซื้อจากร้าน Razer ใน Shopee มานะครับร้านของร้านหลักเลยครับร้านบริษัทหลักเลย ผมคิดว่าตอนนี้สินค้าเหลือไม่เยอะแล้ว แล้วก็ผมน่าจะเป็นบุคคลแรก ๆ เลยมั้งใน YouTube ของคนไทยนะครับ ที่ได้รีวิวเจ้า DeathAdder High Speed นะครับ ก็ถ้าตกหล่นผิดพลาดประการใดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าผมไม่ได้รีวิวเมาส์บ่อยนะ ผมเพิ่งจะมาได้จับได้อะไรจริงๆ เพราะว่าช่วงหลังผมเริ่มมาสนใจเมาส์ แล้วก็เผื่อใครไม่รู้จัก แผ่นรองเมาส์ mouse feet แผ่นรองเมาส์ที่ผมใช้ตอนนี้ผมใช้เจ้า Artisan Zero นะครับ เป็นตัว X Soft นะครับผมก็จะเป็นตัวที่ช้าที่สุด แล้วก็หยุดนิ่งดีที่สุดนะครับผมก็จะเป็นตัวนุ่มๆนะครับผมคิดว่าเกมที่ผมใช้อะเกมที่ผมเล่นนะผมเอามาเล่นเกมแนว MOBA ครับแต่ว่าถ้าเป็น ergonomic ทรงเนี้ยสั้นๆ แบบเนี้ยแล้วประเภทแบบผมว่ามือไซส์16 17อ่ะเผลอๆจะจับดีดีกว่าผมจับด้วยนะ เพราะว่ามือผมอ่ะดูดิถ้าผมจับปาล์มอ่ะมันเกินเห็นปะถ้าแบบคอกำลังดีเลยเมาส์มันเกิดนะเพื่อคอกิดจริงๆว่ะเออจริงๆสำหรับผมนะสำหรับคนมือใหญ่นะคอกิดแต่สำหรับคนที่มือเล็กกว่าก็สามารถผมว่าน่าจะจับได้หลายทรงกว่าผมแหละก็เนี่ยครับทุกคนเป็นอีกหนึ่งตัวของ Razer ครับที่เป็น product ใหม่ของเขาขึ้นมานะครับทุกคนใครมีโอกาสก็มาลองก็มาคุยกันได้นะครับลองมาพูดคุยกันได้ใช้ประสบการณ์เป็นยังไงกันบ้างลองสามารถเล่ากันได้ทุกคนเหมือนที่ผมบอกนะครับเจ้า Razer VT High Speed มันไม่ใช่เมาส์ใหม่ทุกคนมันแค่เป็นเมาส์ DeathAdder VT Pro ที่ถูกย่อส่วนลงมาแค่นั้นเองครับเดี๋ยวผมแปะอีโรเชียไว้ให้ดูทุกคนแล้วเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูในซอฟต์แวร์ด้วยครับว่าซอฟต์แวร์ตัวล่าสุดมีปรับอะไรมาบ้างครับทุกคนโอเคครับผมโอเคครับเพื่อนๆหลังจากที่เข้ามาในหน้าของ OBS แล้วนะครับทุกคนก็จะเห็นนะครับว่าตอนนี้นะครับผมมีเมาส์อยู่ที่ขึ้นมานะครับผมจะมีเมาส์อยู่2ตัวนะครับผมกลับไปที่หน้าของโปรไฟล์ก่อนนะครับผมทุกคน อ่ะ จะมีเมาส์อยู่ 2 ตัวอ่ะขึ้นอยู่ตัวเดียวครับทุกคนอ่ะไม่เป็นไรครับขึ้นตัวเดียวขึ้นตัวเดียว จริงๆผมต่อ VT Pro ไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆก็ตอนนี้ผมได้ทำการตั้งค่า default ต่างๆคือซึ่งจริงๆค่า default ต่างๆ ก็จะมาเป็นค่านี้แหละครับทุกคนก็จะเป็น scroll เมาส์4เมาส์5อะไรพวกนี้ก็เราจะไม่ได้ทำการเปลี่ยนแปลงอะไรเนาะวิธีการเปลี่ยนแปลงก็แค่คลิกเข้าไปนะครับแล้วก็ทำการเปลี่ยนแปลงตัวของ macro ได้นะทุกคนผมคงไม่ได้ลงรายละเอียดลึกเนาะเดี๋ยววันไหนมาทำตัวของรีวิวการใช้โปรแกรมเบื้องต้นแล้วกันนะครับทุกคนเพราะว่าวันนี้เป็นรีวิวของตัวเมาส์นะครับโอเค แล้วก็ตัว Open Pairing Utility ทุกคน High Speed Multi Device นะพอดีว่าผมอ่ะเอาตัวไม่ได้ใช้ dongle ของเขานะครับผมเอาตัว dongle ของตัว G Pro Super Light เสียบทิ้งไว้อยู่ผมก็เลยเอาแค่ตัว USB ครับเสียบเข้าไปกับตัว dongle เนาะจริงๆมันต้อง pair กับตัวของ dongle ของ Super Light นะครับเพื่อที่เพื่อนๆจะสามารถใช้ตัว High Speed ได้นะครับก็ผมคิดว่าตรงนี้ทุกคนน่าจะไม่ได้ติดอะไรเนาะมีแค่ของผมที่แจ้งเตือนเฉยๆนะครับโอเคในส่วนของ performance ครับทุกคน sensitivity state นะครับสามารถกดติ๊กให้เป็นถูก ติ๊กให้เป็นการใช้งานได้นะครับ เพื่อที่เวลาเพื่อนๆกดปุ่มใต้เมาส์ DPI นะครับก็จะทำการเปลี่ยน DPI ให้เป็น state ถัดไปนะครับทุกคน แต่ว่าถ้าใครที่ใช้ DPI เดียวเลยนะครับ ก็ผมก็แนะนำเนาะกดให้มันเป็น ปิดเอาไว้นะครับ แล้วก็เลือก DPI ใช้งานไปเลยนะครับ Polling rate ตัวนี้ครับทุกคน ตามสเปคนะ ตามสเปคจริงๆครับทุกคนอาจจะรับได้ถึง 4,000 นะครับ 4,000 เฮิร์ตซ์เนาะแต่ 8,000 นี่ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามีซอฟต์แวร์เข้ามารองรับหรือยัง หรือว่ามีตัวของ dongle อ่ะสามารถ pair ได้หรือเปล่า เพราะว่าผมยังไม่ได้ลอง pair ดูนะครับทุกคนถ้าตัวนี้ใครมีข้อมูลก็สามารถแชร์กันได้นะครับ ผมก็อยาก pair กับ dongle 8K เหมือนกันนะครับ โอเค แล้วก็ mouse property ครับทุกคน open mouse property ตัวนี้ก็เป็นส่วนของการตั้งค่าเมาส์นะครับ ก็เหมือนรอบที่แล้วครับทุกคน ผมแนะนำเหมือนเดิมนะครับ ทุกคนเวลาเข้ามาที่ตัวตั้งค่าของเมาส์นะครับ ตัวเลือกความเร็วของตัวชี้นะครับ ตัวนี้ให้ติ๊กถูกตรงนี้เอาออกไปนะครับ ให้เป็นช่องว่างเนาะแล้วก็เลื่อนมาเป็นอันตรงกลางที่เป็นขีดที่ 6 นะครับ ให้เพื่อนๆนับมานะครับ ทุกคนเป็นขีดที่ 1 2 3 4 5 6 นะครับ ครับผมแล้วก็ตัวของแสดงแนวการเคลื่อนที่ของตัวชี้หรือว่าซ่อนตัวชี้ขณะพิมพ์มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่ติ๊กถูกอยู่ให้ติ๊กออกไปนะครับทุกคนเพราะมันมีโอกาสทำให้เกิดเมาส์หลอนได้ครับเพราะเวลาเราคลิกใหม่เมาส์เรามันหายนะครับโอเคครับปิดตรงนี้ไปเลยครับผมนะในหน้าส่วน calibration นะครับ smart tracking นะครับก็จะเป็นส่วนของ HOD นะครับก็การจับ Smart Tracking บนแผ่นรองเมาส์นะครับทุกคนซึ่งปกติแล้วเราจะตั้งประมาณ1มิลลิเมตรหรือ2มิลลิเมตรนี่แหละ จริงๆแล้วถ้าเป็นเซนเซอร์ตัวใหม่ๆที่เป็น 3950 ครับ จะลงไปถึง 0.7มิลลิเมตรที่ผมเคยรีวิวเจ้า ADK ไปนะครับทุกคนก็ปกติผมจะตั้ง1มิลลิเมตรไว้นี่แหละครับผมทุกคน แล้วก็ตัวของ power นะครับ power wireless power saving ก็คือเราต้องการให้เมาส์พักเมื่อไหร่ ผมจะตั้งไว้ที่แค่1นาทีเนาะ1นาทีถ้าผมไม่ได้จับเมาส์เมาส์ก็จะทำการพักเพื่อประหยัดแบตนะครับ แล้วก็ low power mode ทำการเปิดไหม ซึ่งปกติตัวนี้ผมจะไม่ค่อยเปิดนะ ผมจะเป็นคนที่เข้ามาเช็คเปอร์เซ็นต์เมาส์ตลอด ถ้าเพื่อนๆเปิด low power mode เอาไว้ก็ดีครับ แต่ผมยังไม่รู้นะความที่เปิด low power mode อาจจะทำให้เกิด latency หรือว่าการรับส่งข้อมูลช้าลงหรือเปล่าเนี่ยคือผมยังไม่เคยเห็นผล test เหมือนกันเพราะว่าปกติแล้วผมก็ไม่ค่อยเห็นคนเปิดตัวนี้นะครับผมก็เลยปิดไปเลยนะครับทุกคนผมไม่เปิด low power mode นะครับพูดง่ายๆก็คือเหมือนโหมดประหยัดพลังงานนั่นแหละครับทุกคนผมปิดไปเลยนะครับโอเคส่วนของ Advanced ครับตัวนี้ครับเป็นฟีเจอร์ใหม่ของ Razer นะครับทุกคนถ้าเพื่อนๆเปิดเอาไว้นะครับการเลื่อนเมาส์แบบคลาสสิกก็คือเหมือนกับว่าจะทำตามความเร็วนะครับผมตัวเนี้ยเอาจริงๆตัวเนี้ยเป็นส่วนของซอฟต์แวร์แล้วเดี๋ยวถ้าผมมีโอกาสผมจะมาทำในรีวิวในส่วนตัวนี้เพิ่มครับทุกคน เพราะว่ามันเอาไว้ปรับได้อีกเพียบเลยฮะใช้คำว่าเพียบเลยมันมาพร้อมกับเจ้าตัว Razer V3 High Speed DeathAdder นี่แหละ เพราะว่าตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้อัปเดตพอๆพร้อมๆกับเมาส์ตัวนี้ที่เปิดตัวเลยครับทุกคนจริงๆผมว่าน่าจะใช้ร่วมกันเลยซ้ำจริงๆเนาะแต่ผมขอไปลองใช้ก่อนดีไม่ดียังไงเดี๋ยวจะมารีวิวครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้ลองตอบไม่ได้ว่าต้องใช้ตัวไหนกันแน่นะครับก็ประมาณนี้ครับในส่วนของหน้าตาของโปรแกรมนะทุกคนใครที่มีคำถามก็สามารถทิ้งเอาไว้ได้เดี๋ยวผมมาไล่ตอบนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ